สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดีสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sumhowpakin สวัสดีค่ะ อีกรอบหนึ่งเนาะ มื้อนี้นางหล้าสิพามากินหยังเนาะ มื้อนี้นางหล้าสิพามากินซั่วไก่ ซั่วไก่เด้อจ้า มื้อนี้นางหล้าเฮ็ดซั่วไก่มา เฮ็ดซั่วไก่มากินจ้า มีซั่วไก่ มีซั่วไก่เนาะ ซิมก่อน แซ่บ มีซั่วไก่ แล้วก็มีไข่ขาวอีกแล้ว มีไข่ขาวเด้อจ้า มีไข่ขาวเด้อ ผักมื้อนี้เฮาบ่มีหยังหลาย มีกะหล่ำเหลือเมื่อวานนี่แหละจ้า เหลือเมื่อครั้งก่อน กับผักกาดขาวเนาะ นี่จ้า มีผักส่ำนี้ นำมากินนำกันจ้า พอจะเปิดประมาณกั้งเด้อจ้า กินข้าวเหนียวนำกัน ฮ้อนๆ จ้า มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อจ้า เด้อ กินข้าวนำกันเด้อ มา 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 แซ่บพี่น้อง เผ็ดๆ หมดเลย สดก่อน โอ้ย แซ่บ เผ็ดแซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง มาเด้อจ้า ข้าวนำกันจ้า แกะไข่ก่อน แกะไข่ หิวข้าว หิวข้าวแฮงๆ หิวข้าวแฮงเลยจ้ามื้อนี้ มากินข้าวนำกันจ้า มาไวๆ มีไข่ขาว มีบ่ไข่ขาว งาม โอ้ย ห้อยอยู่ ซดข่าก่อน เป็นส่ำใดซะ สบายดีสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮงกันอยู่บ่จ้า แซ่บ แซบคัก มาเด้อกินข้าวนำกันจ้า ไปเถอะ แซบเด้อจ้าพี่น้อง แซบแซบเลย แกะไข่ก่อน ไข่ แซ่บ มาจ้ะ ไข่ขาวแซ่บจ้ะ มื้อนี้เป็นไข่ขาวเด้อ มากินไข่ขาว ไข่ขาวแซ่บเด้ พากันกินข้าวแล้วไปจ้ะ ถ้ายังบ่กินมากินพร้อมกันเด้อจ้ะ ความแซ่บ <laughs> เบิ่ง ข้าวอีแม่ส่งมาให้ ปั้นข้าวใหญ่ๆ ตุ้ยเอา ตุ้ยเอา มื้อนี้ต้มไข่ขาวมาสี่หน่วยจ้ะ แซ่บ มากินไข่ขาว มันสิกรึบๆ กว่าไข่ต้มเนาะ มันสิแซ่บกว่าไข่ต้ม ไข่แดงมันสิแซ่บเด้ โอ้ย ปกติซอส แซ่บ ดีมันบ่ฮ้อนเด้อจ้า มันเย็นแล้ว บ่ซั้นกินบ่ได้เด้ เผ็ดแฮง ฮ้อน เผ็ดก็เผ็ด มีเปลือกไข่ติดมา เผ็ด เผ็ดแฮง แซ่บพี่น้อง แซ่บ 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 แกะไข่ก่อน หน่วยนี้คือแกะยากครับ หน่วยนี้จะแกะยากเด้อ จักหน่อยเด้อ แกะยาก ไข่แกะยาก ไข่แดงมันแซบเด้อพี่น้อง ไข่ขาว ไข่แดงไข่ขาวมันแซบ อิ่มพี่น้อง <laughs> แซบมื้อนี้ มื้อนี้กินข้าวแซบ ซั่วไก่ มื้อนี้อยากกินซั่วไก่นะ ซั่วเผ็ดๆ กันนะ แซบคักแซบแน่ โอ้ย บ่ได้คุยหยังกันหลายเนาะมื้อนี้เนาะ กินข้าวอิ่มแล้ว <laughs> กินแซบกันบ่จ้า ให้กินแซบกับกินหลายๆ มันจะเจริญข้าว <laughs> ว่าซั่นกะบ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้เนาะ กินซั่วไก่เบิด อิ่มคักมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ลากันไปก่อนเด้อ มื้อหน้ามื้อใหม่มากินข้าวนำกันอีกเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามให้นางหน่อยเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นางนำหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่ติดตามนางเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ